สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอุ๋มพยากรณ์ แซบกัน ดีกีไหนนะ FC แม่หมอ ขอดูหน่อย อ่ะเต้นเข้าไป เต้นกันอยู่สองคนนั่น ผมก็ยังไม่ได้แกะนั่น โอ้ย อะไรนี่ตะหนวดนี่ใครนี่ ไม่รู้จัก โอ้ แซบบ่นี่ ขึ้นมาใบแรกก็ The Death อ๋อ Magician อ่ะ แซบสิ แอบแซบ โอ้โห แอบแซบอย่างหนัก อะไรของคุณเนี่ย <laughs> อะไรของพวกคุณเนี่ย <laughs> โอ้ย ไปทำใครเขาอกหักคะไปทำใครก็เจ็บ ฮะ หรือว่าไปโดนใครก็หักอกมา นะ มันมีไพ่เดทนะคะ มันมีความ เขาเรียกว่า อะไรที่มันแย่ มันเจ็บ มันพัง มันตายไปแล้วน่ะ แต่ว่าคุณก็สามารถซ่อมได้ คุณสามารถทำให้มันกลับมามีชีวิตชีวาได้อีกครั้งหนึ่ง ยังไม่เห็นความแซ่บ แต่เห็นความมีเสน่ห์แอบซ่อน เห็นความลึกลับ เห็นความน่าค้นหา เห็นความน่าดึงดูด พลังดึงดูด ทำให้มันเกิดรักสามเศร้าขึ้น ถึงได้ถามว่าพวกคุณไปทำอะไรกันมา ทำไมขึ้นสามดาบ ปักหัวใจเลย นี่ไม่สามารถโชว์หน้าไพ่ให้ได้นะคะ ก็จะเล่าเรื่องไปแล้วกัน มีแต่ความโชคดี คือจะบอกว่าแซบไหมแซบก็แซบอะแต่เป็นลักษณะแซบที่ว่าเจ้าเล่ห์ เล่ห์เหลี่ยมเยอะ เป็นคนที่มีความ สามารถรอบตัว แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่ง เป็นคนที่ เขาเรียกว่าสมองเนี่ยมีความคิดที่แบบว่า ลึกลับอะลึกลับแล้วก็ คิดอะไรที่มันแยบยลได้ แยบยลได้มาก เขาเรียกว่าแผนซ้อนแผนได้เลย เป็นคนที่เก็บงำความลับได้เก่ง เป็นคนที่เก็บข้อมูลได้เก่งมากๆ และรู้ด้วยว่า จะทำให้ตัว คือสามารถ ทำให้ตัวเองอยู่ในสถานการณ์ที่ได้เปรียบได้แม้แต่คุณจะอยู่ในสถานการณ์ที่คุณเสียเปรียบก็ตาม แล้วก็ทำให้คนเกือบจะเป็นจะตาย นอนคิดถึง ร้องไห้สะอึกสะอื้น แฮงแมนไปไหนไม่ได้นี่ มีแต่คนมาเปย์ให้คุณ นะ แต่ ในทางกลับกัน ตัวคุณเองกลับมีเรื่องที่ เศร้า เสียใจ เสียดาย ทุกข์ใจ หรืออาจจะมีอะไรที่ยังต้องฝ่าฟัน หรืออาจจะมีใครสักคนที่เขาพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณ มีความเจ็บปวดแอบซ่อนอยู่ภายใน ความน่าหลงไหลของคุณ คือคุณเป็นคนที่น่าหลงไหล แต่ว่ามีความเจ็บปวด ความแอบเหงา เก็บซ่อนอยู่ในใจ นะ แต่ภาพภายนอกเนี่ย คือคุณเป็นคนเก่งไง เป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด ไม่เคยจนมุม แล้วก็สามารถเอาชนะอะไรที่ยากๆได้ พิชิตใจคนได้ เก่งทั้งงาน เก่งทั้งคน แต่ถ้าเกิดถึงเวลาที่อยู่คนเดียวคุณก็เป็นคนเหงาๆ แอบเหงา แอบเศร้า แอบคิดมาก แต่เป็นคนที่มีความโชคดีอยู่เสมอ นะ เห็นสัญลักษณ์แมวกวักสีขาวเมื่อไหร่นั่นแหละ โชคกำลังจะมาหาคุณ ให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับดวงตา อาจจะมีการลอกตาทำเลสิก หรือมีการผ่าตัดตา หรือระบบสายตามีปัญหา หรืออาจจะหาทางออกไม่ได้ หรือมีคนรอบตัวคอย เขาเรียกว่าทรยศหักหลังได้นะคะ แต่คุณเป็นคนที่มีความรักเข้าหาอยู่ตลอดเวลานะ มีคน คือเขาเรียกว่าเป็นคนมีเสน่ห์ ใครเห็นใครก็รัก แต่เหมือนความรักที่ได้มาค่อนข้างฉาบฉวย เหมือนจะเป็นคู่แหละ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่เพราะคุณปฏิเสธเขา ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขา ทำให้คุณต้องเสียใจ นะคะ แล้วคุณอาจจะไม่ได้คุยกับคนแค่คนเดียวด้วย คุยหลายคน แต่ก็ไม่สมหวังดั่งใจสักคน เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วลึกๆจริงๆเป็นคนที่เลือกเยอะ สเปคสูง นะคะ แล้วก็ เป็นคนที่ใฝ่ในเรื่องของทางธรรมเสียมากกว่า ถ้าคนที่มาศีลไม่เสมอจริงๆ ไม่ใช่คน ที่เป็นคู่กันมาจริงๆ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมาให้จริงๆ ยังไงก็อยู่กับคุณไม่ได้ ต้องเป็นคนที่ศีลเสมอกันจริงๆ แล้วคนที่ศีลเสมอกัน คุณมักจะเจอรักต่างวัย ถ้าจะอยู่กันได้นะ ต้องต่างวัย นะคะ แต่ว่าชอบมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งอะแต่ยังไงก็ยังอยู่ด้วยกัน ถ้าเป็นคนที่อย่างที่บอกเลย ถ้าเกิดเป็นศีลเสมอกันอาจจะเป็นคู่กัน จะเป็นลักษณะของคนรักต่างวัย จะเป็นคนที่ดูอ่อนเยาว์ ไม่ว่าเป็นตัวคุณหรือตัวเขาก็แล้ว แต่ถึงแม้อายุเท่าๆกัน ก็จะดูเหมือนกับแก่อ่อนกว่ากันเยอะอะค่ะ ทั้งๆที่บางทีอายุรุ่นเราคราวเดียวกันนะ ไม่ใครก็ใครอะ จะต้องดูแก่อ่อนกว่ากัน แต่คุณจะดูเฉิดฉายเจิดจรัสอยู่เสมอเลยนะ จะบอกว่าแซ่บไหม ก็แซ่บอะแต่ไม่ใช่แซ่บแบบว่าโอ้โหเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ แต่มีความน่าหลงไหลน่าดึงดูด แล้วก็โดดเด่น มีออร่า เดินไปไหนก็มีแต่คนมอง โดดเด่นเหมือนดาราเลยอะเดินมานะคะ เหมือนเป็นเซเลบแบบนั้นอะ มีความเป็นแม่สูง มีความเขาเรียกว่า เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีความทะเยอทะยานด้วยนะ แต่ก็ในความทะเยอทะยานก็มีความพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี แล้วก็มีคนมาบรรณาการอะไรหลายๆอย่างให้คุณอยู่ตลอดเวลาเหมือนกัน แต่ในความ ที่เฉิดฉายเจิดจรัสของคุณก็มีความแอบเหงาแอบเสียใจ มีความหลังฝังใจปักหลังปักอกของคุณอยู่ นะ ทิ้งความเศร้าความทุกข์ไปได้แล้วนะคะ จะได้แซ่บให้เต็มที่เลย เต้นกันต่อ